ที่แท้ก็โจรนี่เองค่ะ แพนโมนิก้าหลานกษัตริย์เขมร โดนขับแล้วคดีฉ้อโกงค่ะ หากใครยังจำได้นะคะ ป้าเขมรหรือว่าที่ชาวเน็ตไทยขนานนามกันว่า มนุษย์ป้าเขมร ที่เคยกลายเป็นประเด็นเดือด หลังคลิปเหตุการณ์ที่เธอมีปากเสียงและเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ทหารไทยณปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เพื่อทวนความจำของทุกท่านนะคะ ไปย้อนชมคลิปกันสักหน่อยค่ะ
เหลียวมูนี่วะ
อ้าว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  เออผู้หญิงคนเดียวอ่ะ อืม มามา
โดยหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่และแชร์ต่ออย่างรวดเร็ว ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า เธอเป็นใคร ทำไมเธอถึงกล้ามาแสดงพฤติกรรมแบบนี้ในเขตแดนประเทศไทย โดยจากข้อมูลนะคะ บอกว่าเธอเนี่ยมีชื่อว่านโรดมแพนโมนิก้า เคยมีประวัติเคลื่อนไหวในพื้นที่ชายแดนมาก่อน มีพฤติกรรมอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ทับซ้อนและมักพูดจายั่วยุเจ้าหน้าที่ไทยอยู่เป็นระยะ บางแหล่งข่าวระบุบอกว่านโรดมแพนโมนิก้าอาจจะมีสายสัมพันธ์ทางการเมืองกับบุคคลระดับสูงของกัมพูชา โดยสื่อเขมรรายงานว่าเธอเป็นหลานสาวของสมเด็จพระนโรดมสีหนุ อดีตกษัตริย์แห่งกัมพูชา รวมทั้งยังเป็นบุตรสาวของศาสตราจารย์แก้วแพน ครูดนตรีชื่อดังของกัมพูชา และยังอยู่ในแวดวงชั้นนำของประเทศอีกด้วย แต่ล่าสุดวันนี้ค่ะ ละครลิงจบแล้ว เพราะว่าแพนโมนิก้าถูกตำรวจเขมรจับคดีฉ้อโกงและคดีแอบอ้างเบื้องสูง เพราะว่าจากการตรวจสอบพบว่าเธอไม่ได้มีเชื้อสายกษัตริย์สีหนุอย่างที่เคยแอบอ้างแต่อย่างใดค่ะ เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเรียกว่าไม่มีเชื้อเจ้าแต่มีเชื้อโจรซะอย่างนั้นนะคะ ก่อนหน้านี้คนเขมรยกย่องให้เป็นฮีโร่คงหงายหลังกันหมด โดนโจรหลอกว่าเป็นเจ้า แห่กันมาถ่ายรูปอย่างให้เกียรติซะเหลือเกิน คนเขมรเองก็ยังคงนิสัยเดิม ขี้โกง เป็นโจร และโง่เช่นเคยค่ะ
เหลียวมูนี่วะ
อ้าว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  เออผู้หญิงคนเดียวอ่ะ อืม มามา